เหมือนจะเป็นเออหลังนี้นี่ไงเนี่ยผมได้มาค้นศพของเฮนริกแล้วก็มีกุญแจซ่อนอยู่ในรองเท้าบูทนะครับผมแล้วผมก็ได้ลงมายังห้องลับของเฮนริก แล้วก็ได้เจอกับสมุดเล่มหนึ่งที่มีบอกข้อมูล เกี่ยวกับการไปหาซิรินะครับผม มันมีสองข้อมูลมั้งถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้เราเลือกที่จะไป ไม่ใช่วิญญาณบ่อน้ำดิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตามบุรุษท่านหนึ่งที่ได้กล่าวไว้ว่าทางตรงคือทางที่เร็วที่สุดอย่าไปสนผี ผีสำลักน้ำเลย เฮ้ยน่าสนใจว่ะบ้านหลังนี้ตัวอะไรอ่ะ เจ้าหญิงเจ้าหญิงเป็นแพะแม่งลาแม่มดไม่ลาแม่งละแพะเจ้าหญิงแม่งน่าสนใจกูว่ะ เฮ้ยนี่ไงมีคนอยู่ ใครอ่ะ มันมีคนอยู่ในเนี้ยลองเปลี่ยนเป็นตอนกลางคืนมันอาจจะมีเหมือนเรื่องอะไรนะที่มันตอนเช้าจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดตอนตอนกลางคืนจะกลายเป็นคนเหมือนเดิมไม่มีแฮะ เฮ้ยแต่หมอนั่น มันเป็นนั่งตรงลองปรับเป็นแบบเช้าเลยเจ็ดโมงเช้าเลยอะ ไอหมอนี่มันจะออกมาทำงาน นี่ข้านั่งรอยันเช้า เฮ้ยเหมือนเดินมา เปิดประตูป่ะ เปิดดิ แล้วก็ไปยืนใส่เอว นี่เจ้ายืนใส่เอวอย่างเดียว มันอาจจะต้องไปรับ quest ที่อื่นป่ะอยากเจอหมีอ่ะหมีมันใช้ทำยาเอาไปสู้กับพวกภูตผีได้ ยังไม่เจอหมีเลย อยากได้เนื้อหมีจังได้ไขมันหมี ใครทำเพลงวะ เอ้า ร้องอยู่ดีปวดท้องดำดีดำดำดำข้าได้ส่งเขากลับไปหาแม่มดนั่นซะเพื่อช่วยรักษาโรคขี้เกียจสวัสดี
Good day to you, sir.
สวัสดีมีเรื่องอะไรให้ช่วยเห รอ
Need something?
ข้ามีธุระกับแม่มดของหมู่บ้านอะพอรู้อะไรเกี่ยวกับนางไหมต้องถามสามีเขาเขาน่าจะรู้เราต้องไปคุยกับอีกคนนะ
He'll know.
สามีของเขานั่นเอง คนนี้เหรอ คนแถวนี้ชอบฟังเพลงปามี่ป่ะจะดำ ไปตามหาแม่มดที่เขาลือกันว่าสวยงาม ยิ่งนักเราจะไปดู สวยจริงป่ะ นี่ไงหินก้อนใหญ่ตรงนี้เหรอ โอ้โหแล้วหิน มีรอยเลือดด้วยนะดูดิ ขอสืบเลย เลือดนี้เกิดจากการที่เอ่อมีหมาตัวใหญ่ ที่ลากเกวียนมาด้วยความเร็วสูงแล้ววิ่งมาชนปึ้งหัวแตก แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็วิ่งไปต่อ ใช่หรอวะมั่วที่เป่ง เรามาถึงแล้วครับ ไหนเอ่ยแม่มดสุดสวย วันนี้ข้าไม่รับเรื่องอื่นอีกแล้วกลับบ้านพวกเจ้าได้แล้ว จะไปคุยกับแม่นางครับ และดูเหมือนจะสวยจริงนะ งดงามตามคำล่ำลือ อะไรจดหมายถึงอเล็กซานเดอร์ข้าเขียนจดหมายนี้เพราะเจ้าน่าจะกังวลว่าข้ายังโกรธเจ้าอยู่เจ้าก็รู้ดีว่าข้าไม่เคยโกรธเจ้าได้นานข้าขออภัยแล้วทั้งหมดนี้ก็เพราะลับลมคมในของเจ้านั่นแหละมันแปลกไหมที่ข้าจะสนใจเรื่องงานวิจัยการละโลกของเจ้าน่ะข้าชอบที่เฝ้ามองเจ้าทำงานอยู่บนหอคอยนั่นโปรดเถิด ต่อให้เจ้าไม่อยากพูดคุยเกี่ยวกับผลการทดลองของข้าแต่ขอให้ข้าได้ร่วมยินดีกับเจ้าเถอะแต่คืนพรุ่งนี้วิสลัส ไม่ได้เรียกใช้งานเจ้ามาหาข้านะ เราจะได้สะสางเรื่องราวขณะดื่มไวน์กันสักแก้วสองแก้ว สักแก้วสองแก้วหรือมากกว่านั้น เค ของเจ้า เคของเจ้าคืออะไร
Powerful aura. Must be some artifact or...
มีออร่ารุนแรงนี่คงเป็นวัตถุโบราณเอ้า แล้วเหมือนวงเวททำงาน
This is where she disappeared to.
นี่เป็นที่ที่นางหายตัวไปแน่เลยเราเข้าประตูเวทเลย โอ้ my god ในประตูเวท
Well, well.
โอ้โห
Nice.
ไม่เลวเลยนะเนี่ย จริง โคตรสุด โอเคสมุนไพรทั้งนั้นเก็บเลยครับ
Stairs.
ข้าอยู่ข้างบนขึ้นมาสิไม่ต้องอาย
Don't be shy.
โอ้ my god อันนี้ไม่ได้เลยนะ
Missed a spot.
พลาดไปจุดหนึ่งนะ
Hmm.
ตรงไหนหรือ
Where?
ไม่ได้ ครับอันนี้
Hope you didn't come to gawk.
อันนี้ผมต้องเซ็นเซอร์อย่างด่วน
No. Tell.
นี่คือห้องอาบน้ำเหรอเนี่ยโคตรหรู โอ้ my god ข้ากำลังตามหาหญิงสาวคนหนึ่ง โอ้จริงเหรอแล้วใครเหรอข้ากำลังตามหาซิริอยู่ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของหมู่บ้าน
This is the place.
บายเว ที่นี่แหละ ไป หาคำตอบกัน
Come on!
มาเลยได้เลยอุ้ย ทำไมตัวมันขึ้นอันนี้วะ
Gavella Glam.
โอ้ my god
The Wild Hunt.
The Wild Hunt อะไรนะ
Phantom Riders?
พวกไรเดอร์ปีศาจงั้นเหรอหมายความ
That means
ว่า
I, I thought they didn't exist.
ข้านึกว่าเขาไม่มีอยู่จริงซะอีก
Two eyes on the Nonix the other side.
เจ้าเคลื่อนย้ายไป อีกฟากได้ไหม
I'd rather teleport us home.
ข้าจะเคลื่อนย้ายกลับบ้าน
Do you really mean to follow them?
มากกว่า เจ้าจะนำพวกมัน
Teleport.
ไปจริงๆเหรอ
Hurry up.
Not sure I like any of this.
ข้าไม่แน่ใจว่าข้าจะชอบแผนเจ้านะ
Ready. Follow me.
พร้อมแล้วตามเข้ามาไป เดี๋ยว
Damn portals.
ประตูมิติ
Wonder where Keira is now.
เองเลย ดูเหมือนว่าเวทผิดพลาดแหละ เรามาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ความจริงเราต้องข้ามไปอีกฝั่งนึงอะเวทให้ โอ้โห เดี๋ยว กดไม่ทัน ตื่นเต้นไงล่ะ หลบ โอเค เครื่องรวนแป๊บนึง แป๊บนึง โอ้ย เดี๋ยวเกือบ ขอกินขาหมูแป๊บ โอ้ย ไม่เงยตามหลังมา ไอ้หมาหมอนี่มันรอบกัด เป็นหมารอบกัด นี่แน่ตัวขาดเลย เจนข้ามาแล้ว เคน่า เคร่า กลัวหนูเนี่ยนะ ใช้ระเบิด
Stay calm. They're only rats.
เนี่ยเหรอ ระเบิด ระเบิดไหม ระเบิดแล้วเหรอ ง่ายไปไหม เจ้ากลัวหนูขนาดนี้เลยเหรอ
Annihilated them with one spell.
สามารถฆ่าพวกมันได้ง่ายๆ เพียงแค่ไล่เวทแท้ๆ
Won't say anything.
ก็ได้ ข้าจะไม่พูดแล้ว ข้าไม่ยอมเสี่ยงกับเรื่องแบบนี้แล้ว
Let's go.
ไป
Wild Hunt.
นี่เจ้าบ้าไปแล้วงั้นเหรอ เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย เฮ้ย ใครวะ ธิดาแห่งกรู ข้าเราธิดาเลยธิดาแห่งกรู นั่นไงเขาเอลคนนั้น ตามสัญลักษณ์ของดาบเจ้าไป ไปกันเถอะ เราหนี ต้องไปทางนี้ เคียร่า เคียร่า ไปสู้จริงดิ โอเค ด้วยความเป็นฮีโร่ เราจะทิ้งนางไว้ไม่ได้ โห แล้วสู้กลางหมอกเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว มาสู้ตรงนี้ ตรงนั้นเราสู้ไม่ได้ โอเค มาตรงนี้แหละ ใช้เวทก่อนเลย ชะลอความเร็ว ฟันไปที่หลัง นี่แน่ ช็อตมัน อู้ อู้ทำไมมันตีอะไรขนาดนั้นนะ ผมแม่งสู้ยากว่ะไอตัวผีเนี่ย มันวาร์ป มันวาร์ปมาตีเลยอะ โอ้โห นี่แน่ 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 วาร์ปยัง เควาร์ป ต้องหลบ ต้องหลบ สวย หลบสักสองที ถ้ามันวาร์ปอะ หนึ่ง สอง โอเค ตี สวยเลย ได้อยู่ หนึ่ง หลบ วาร์ปอีกแล้ว หนึ่ง สอง แล้วค่อยโจมตี โอเค ตัวนี้ยังไม่วาร์ป ตีรัวๆ วาร์ปสองที หลบ สวย เฮ้ย เดี๋ยว ยังไม่ตายเหรอ มีอีกตัวนี่ว่า หนึ่ง สอง แล้วก็เข้าโจมตี นี่ โอเค ถ้ามันยังไม่วาร์ป ลุย ลุย ลุยแบบไม่ยั้ง วาร์ปมา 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 ไม่วาร์ปใช่ไหมนี่วาร์ปหนึ่งสอง สามสี่ วาร์ปอีกแล้ว ตกลงมันวาร์ปไปตีใครวะน่ะ แม่งวุ่นวายที่เป่ง อาจจะไม่ใช่ทางที่ดีที่สุดเสมอไปจงตามหา คาพิส อันนี้ก็ไม่น่าใช่แกแล้วนั่นมันตัวบ้าอะไรอ่ะ อ๋อถ้ากดเลือกผิดมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม โอ้โหเวลหกเลยเหรอกูเพิ่งเวลสามไม่เวนไปด้วยแล้วโดนเวทช็อตไปโอ้แล้วอยู่ตรงนั้นโคตรโกงดูดิเวทนี่ดูดิช็อตรัวๆอยู่แบบโคตรโกง เราลองไม่กดไหม ไม่ได้เด็
Look,
เราต้องสู้
similar to that.
หมา
Sea monster.
อีกรอบเวทแบบ โอ้โหแล้วมาก็เปิดใส่เลย เกินไปมั้ง ลุยเลยน่ะเดี๋ยววาร์ปบักหินอีก
Do you think it's a mind game of some sort? You know,
มา
can you defeat yourself?
มาดิ มาดิ
Are you willing?
ใจเย็นอย่าเพิ่งรุม
These apparitions believe they are real.
หลบหลบได้หมดอะ
Don't share your doubts.
บอกเลยหลบได้หมด
Exactly
ฟัน
is real.
ฟันแบบ
Focus on the fight.
ไม่ยั้งวาร์ปไปไหนอีก เดี๋ยว นี่แน่ เดี๋ยวไปไหนแล้ววะจอมเวท เคียร่าตัวปลอมอยู่ไหนโอ้อยู่อยู่ อยู่ชิดติดกันเลย เดี๋ยวใจเย็นแกรอ ต้องเอาต้องเอาจอมเวทก่อนครับ ถ้าเราสู้ไปด้วยโดนไฟฟ้าไปด้วยไม่ไหวโอเคเก็บหนึ่ง สวยเลยคราวนี้ มา ยังไงอ่ะ อุ้ย ยังไงอ่ะ โอเค โอเคโอเค Nice support เคียร่า มา ฝันก่อนเลยแล้วกันได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเขาว่าเปิดก่อนได้เปรียบ ดื่มยาเลย ดื่มยาตีแรง นี่นี่อุ้ยหลบ หลบเว้ย หลบ
Great.
ฟัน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  ฟันหลบ นี่อุ้ยกระโดดไม่เงย อุ้ยเดี๋ยวใครเปลี่ยนเวท โอ้ my god เสียจังหวะเลย แม่งเมื่อกี้คนได้ผลัก หลบ ต่อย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 หลบ ต่อยต่อยต่อยกิ้งออกมา เข้าไปฟัน กิ้งออกมา โหแม่งกิ้งแม่งเสียจังหวะมาก แต่กลัวมันโดด ต้องกิ้ง อุ้ยอันนี้มันข้าง ต้องหลบไม่ได้อันเนี้ย ดื่ม ดื่มเลย นี่ผลักไป ฟัน ฟันแบบไม่ยั้ง อุ้ย ดีนะต่อยไม่โดนเมื่อกี้ นี่นี่นี่ฟันหลบ ฟันหลบไม่งกระโดดอีกแล้วฟัน ต่อย หลบ โอ้โห กระโดดอีกแล้ว เจ็บเลย มันกระโดดบ่อยไปไหม รีเลือดแบบ โอ้โห แม่ง เอาอีกแล้วนะ โอเค ต้องโดบยาอีกว่ะ โดบยา เข้าไปฟัน ฟัน หลบ ฟัน อุ้ย ตีสองที คืออะไรวะ moveset มันเปลี่ยน เหมือน moveset มันเปลี่ยน อุ้ย หลบมันอะหลบได้อยู่ ฟัน ฟัน หลบ ฟัน หลบ เข้าไปฟัน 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 หลบ หลบ ติดเสา ผลักไปเลย นี่ อุ้ย แม่งเอ้ย ทีนี้มันไม่ มันข้าง มันข้าง มันข้างต้องหลบ เท่านั้น หลบ อุ้ย ทำไมเราไปฟันวะ อุตส่าห์บอกว่าหลบ ขอฮิวก่อน ฮิวก่อนเลยแล้วกัน ฟัน ฟัน อุ้ย หลบ นี่แน่ อย่า อย่านะ หลบ หลบ เอ้า ติดเสา ไอ้เวรเลย ฮิวรัวๆ มันข้าง มันข้างต้องหลบเท่านั้น โอเค เรียน ถือว่าเรียนรู้ เข้าไปฟัน ฟัน หลบ หลบออกมา ผลักเลย เข้าไปฟัน ฟัน หลบ โอเค ไหน support โอเค รอให้เขาช็อตไปเรื่อยๆ เราขอฮิวก่อน จังหวะไหนเข้าได้ ลูกกระโดด เกือบ เกือบ ดีนะมันไม่กระโดดอะนะ ฮิวก่อนเลย ฮิว นี่ นี่ นี่แน่ หลบออกมา ผลัก แล้วก็เข้าไปตี ใกล้ตายแล้วป่ะ อย่าเพิ่งรีบร้อนจังหวะนั้น นี่ หลบ เข้าไปตี เย้ ตายได้สักที นี่ไง เลเวลสามไง แล้วห้าวมาเล่น quest เลเวลห้าไง โหมีหิน rune เต็มแล้วที่นี่ แล้วมีพวกบูปรินเต็ม
Once you finally find Ciri, what will you do? Any plans?
Depends what she wants.
Imagined it. How it will transpire.
Teleport over there.
We must activate it quickly.
ประตูมิติ
I've a feeling another goes.
Room's small though.
ตรงนี้มีนกหนึ่งเนี่ย
Look, it worked. Come on.
ไป ไปต่อ
They destroyed the mage's sentries.
ฝีมือพวกไวฮันแน่ๆ
They didn't come here for a friendly chat.
โหมันแช่แข็งไอ้พวกโกเลโกโกเลมได้เลยเหรอ เราต้องสู้กับ สู้กับมันแบบ อย่างยากลำบาก มันแค่ใช้แบบแช่แข็ง แค่นั้นเองเหรอ นี่เหรอไอ้จอมเวทแช่แข็ง เชื่อเหรอ มันมาก่อนเรา เหมือนจะไล่เวท เวทอะไรวะ แล้วมันก็หนีไป ทิ้งไว้กับเวท นี่มัน อะไรเนี่ย
The White Frost, mage from the Hunt side.
The White Force นักเวทของพวก ไวฮันไปเราต้องเข้าไปใกล้กว่านี้
Those cracks.
ข้าจะใช้เวทกลางโล่ให้ ทำอะไรอ่ะ ปิดประตูมิติเหรอ เราต้องปิดรอยแยก ข้าจัดการได้ คุ้มกันข้าดีได้เลย เราจะคุ้มจากกันเจ้าเอง เฮ้ย อย่าทำนาง ทำข้าดีกว่า พวกนี้มันเก่งว่ะ อย่าทำนาง ทำข้าดีกว่า โอเค ตาย อันนี้เราเมา ไม่ใช่เมารักนะ เมาเหล้า ออกไป หลบ หลบออกมา ออกไป ออกไปยังไม่มา ตีแล้วหลบ อุ้ย เกือบตาย โอเค ต้องดื่มยาแล้ววะ ขนาดกำลังอยู่ในอ้อมแขนอันอบอุ่นของเจ้าอะเหรอ ขอบคุณที่ช่วย เจ้าทำเกินกว่าหน้าที่
Good thing I came with you.
โชคดีนะที่ข้ามาด้วย
Without me,
ไม่งั้นเจ้าไม่มีทางมาถึงนี่หรอก
We'll
ใช้ มันใช้ขวานเหรอ แล้วใหญ่ซะด้วยขวาน ไม่หวั่นอ่ะโอ้ย เจ้ามนุษย์เจ้ามันดื้อด้านจริง
Geralt,
ให้ข้าช่วย
Step back.
ถอยไปก่อน
telling me what to do.
โอเค อุ้ย ลุย ไม่โดนอ่ะ บอก อุ้ย ไม่เอ้ย ไม่มีชะงักเลยเหรอ โดนเราโจมตี เออ มันต้องชะงักแบบนี้บ้าง อุ้ย หลบ แม่ง อุ้ย แม่งเอ้ย เผาไฟได้ปะล่ะ ทำไมมันแรงจังวะ ใช้ไฟไม่น่าได้ ใช้ผักแล้วกัน ผักมีประโยชน์นะ โอเค เราต้องดื่มแล้ววะ ผัก ผักไม่สะเทือนเลยวะ งั้นใช้เป็นเกราะแทนแล้วกัน นี่หลบ นี่ ไนท์ซัพพอร์ต อุ้ย หลบทันอยู่ หลบทันอยู่ นี่ หลบทันอยู่นะ ใส่เกราะก่อน ใส่เกราะก่อน อุ้ย ดีนะใส่เกราะ นี่แน่ ใส่เกราะ อุ้ย หลบ ยังไง อุ้ย หลบ อุ้ย ยังไงครับ หลบได้หมดอะ ไม่ มันไม่มีสตันหน่อยเหรอ มันใส่ ใส่โล่ สวย
Geralt, look!
สวยมาก
He's opening a passage.
Stay calm.
สวยมาก
Focus.
โอเค มันมีมาเพิ่มอีกนะ แล้วไอ้นั่นมันไล่เกาะ อันนี้ต้องใช้ไฟ ไม่แน่ แม่งตีโดนเกาะอันนั้นแม่งกระเด็นเลยวะ นี่แน่ ต้องดื่มอีกแล้วปะ ต้องดื่มแล้วปะ ไอ้พวกนี้มันโหดอะ หมาพวกเนี้ย โอเค ต้องกิน ต้องกิน หลบ ฟัน ฟัน เดี๋ยวเยอะจัง มันมาเรื่อยๆปะเนี่ย ได้อยู่ เอาตัวนี้ก่อน สวย เหล็กตัว ใน support มาก เครา ใน support อุ้ย เกือบตาย เวนเอ้ย คราวนี้ต้องมาสู้กับไอ้นี่ ขอฮิวก่อนเลย ดื่มยาอีก อุ้ยหลบ ยังไงอะหลบ ยังไงครับหลบ โอเค ใส่เกราะก่อน เดี๋ยวตายไม่เอา พลาดทีเดี๋ยวตาย ยังได้อยู่ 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 ได้อยู่ ฟัน ข้าต้องเร็ว อุ้ย ดีนะมีเกราะ ใส่เกราะอีก เข้าไปฟัน หลบ ฟัน ฟัน หลบ หลบออกมา เข้าไปฟัน อุ้ย โอเค ยังได้อยู่ อุ้ย แม่งติดเสาอะตรงเนี้ย มูฟเมนต์ไม่สะดุกเลย นี่ นี่แน่ นี่ หลบ บอกเลยว่าข้าโคตร โอ้โห มันถึกไปไหนวะ นี่ อุ้ย ออก ออกมาไล่เกาะก่อน โอเค บางทีเราเร็วเกินไป เพราะงั้นเราช้าๆหน่อยก็ได้ อู้หู เต็มเต็ม ใส่เกราะแป๊บ นี่เนี่ย ขอแค่เราใส่เกราะแล้วจะแบบโคตรเก่ง บอกเลย หลบ ฟัน ไนท์ support มาก ช็อตมันไปเรื่อยๆ พอเรา damage แม่งไม่ค่อยมีเลยวะ อุ้ย โอเค ใส่เกราะ เข้าไปตีต่อ หลบ นี่แน่ หลบ หลบ ยังไง หลบ ไม่เงย ไม่มี timing ให้เราฟันยาวๆเลยวะ หลบ ดูดิมันไม่ stun อะ นี่ เลเวลเราน้อยด้วยแหละ เราแม่งเลเวลสามเอง ไอ้นี่อย่างน้อยมันมากกว่าห้าแน่นอนในตัวนั้น นี่ นี่เป็นไง เจอคอมโบอุ้ย ใส่กรอบแป๊บ ไอ้หมอนี่มันเก่งจัง เก่งจัด อุ้ย ยังหลบได้อยู่ ถือว่าสายตายังว่องไว reflex reflex ต้องมา ต้องมี โอเค ใน support มาก อุ้ย เกราะแตก ต้องใส่เกราะอีกแล้ว แม่งพวกหมามาอีกแล้วปะเนี่ย เตรียมเวทไฟเลย โอเค โห หมาโหดจัด เอาตัวนี้ก่อน สวย จังหวะนี้เราฮิว อาหารแม่งจะหมดอ่ะ มันลงดันนี่ดี พวกหมาแม่งสู้ยากกว่าชุดชุดเกราะอีกนะเนี่ย อุ้ย ดีนะมันไม่มาพร้อมกันทั้งไอ้หมาทั้งไอ้เนี่ยแล้วเลือดมันเพิ่มนะเนี่ย ดูดิเลือดมันเพิ่มมันอะ เลือดมันเพิ่มจริง ชิบหายแล้วทำไงวะถึงจะชนะ หิวแป๊บ จังหวะนี้มาฟันหลบ เดี๋ยวเรารอเกาะก่อนดีกว่า จังหวะนี้เราฮิวไปก่อน แล้วแม่งของจริง เริ่มน้อยลง หลบ โอเคเกาะมาละใส่เกาะเข้าไปฟันต่อ ทำไมเลือดมันเพิ่มวะ หรือมันมีเป็นเฟสวะ โอเคมันน่าจะตายเฟสนี้แหละ นี่มันก็ไหล นี่มันรอบสองแล้วนะ ที่หมาโผล่มาอุ้ย ใส่เกราะแป๊บ หลบ ยังได้อยู่ นี่ไงตัวนี้ยากจัดเลย รีเฟกยังดีอยู่นะ หลบ ไม่อุ้ยไม่มีโอกาสได้ฟันยาวเลยว่ะ อุ้ยใส่เกราะ ต้องผลักต้องเล่นคอมโบผลัก
Show me what you got.
นี่นี่หลบ อุ้ย โอเคผลัก ผลักไม่ได้ชิบหาย เล่นคอมโบเกาะเนี่ยแหละดีสุดละ มันจะเพิ่มเลือดอีกปะวะ กลัวมันเพิ่มเลือดดีกว่า แม่งเอ้ย ชะงักบ้างเถอะโดนตีอ่ะ แม่งไม่ค่อยชะงักเลย โอ้ย ใส่เกราะแป๊บ อย่าประมาท นี่ หลบ การเคลื่อนไหวของมันมันดูง่ายนะ แต่ ประเด็นคือ เราต้องสู้กับมันนานนั่นแหละมันทำให้ความแม่นยำเราตกลง เว้ยเลย เออมันต้องแบบกระตุกอย่างนี้บ้างเออชิบหาย แม่งไม่ใช่ฟันแล้วแม่งไม่เป็นไรเลย เออเออ นี่แน่แทงไว้ มันเริ่มอ่อนแอลงว่ะ ผมรู้สึกได้ ใส่เกราะก่อนอย่าประมาท อุ้ยมันเริ่มฟันเร็วขึ้น นี่ มันเริ่มเร็วขึ้นว่ะใส่เกราะก่อน นี่แน่นี่แน่ ไหน support เลยเมื่อกี้ เออ อุ้ย ใกล้ตายแล้ว อุ้ยแบบ ตัวขาดครึ่ง
Are you well and can exit that way?
ทางซ้ายนี่ต้องไปทางออกแน่
Let's get out of here.
ๆดีงั้นเราไปกันเถอะเจ้าจะช่วยข้าไหม แน่นอนนะเราต้องช่วยเราต้องเลือกที่จะช่วยอยู่แล้วเพราะว่าเขาอุตส่าห์ช่วยเรานำทางมาจนถึงนี่ได้เราต้องหาบางอย่างที่นี่ ได้เลยเดี๋ยวเราจะช่วยสืบ ตะเกียงวิเศษงั้นเหรอ เจ้าแปลมันได้ไหม
Decipher maybe a
ข้าแปลได้บางส่วนเท่านั้นแถมยังไม่เข้าใจมันอีก
doesn't make much sense.
ด้วย
Give me a minute.
ข้าขอเวลาสัก
<sighs> I was never any good at the High
ข้าเองก็ไม่รู้อะไรมากมายนักหรอกเกี่ยวกับภาษาของพวกเอล
Elf speech. Hmm.
อืม เอาละ นี่น่าจะห้วนๆไปหน่อย
Might seem a bit petrol.
เกรง ว่า
I'm afraid I can't replicate its sophisticated internal rhymes.
ไม่สามารถแปลออกมา เป็นกลอนได้เหมือนที่เขียนไว้
Just translate it to make sense.
แปลออกมาได้ก็พอ เขาบอกว่า สี่ผู้พิทักษ์เปลวไฟอะไรสี่เปลวไฟสักอย่าง
Again?
ขออีกรอบขออีกรอบ
Four guardians, four flames, standing proud in a line.
มิก้ายืนอยู่หน้าปลายทาง
The first, to light his fire, dared not march on the end. The second, beside the first, played a woeful lament.
ส่วนคนที่สอง อยู่ข้างคนแรก บรรเลงเพลงอันเศร้า
The third kept close to his faithful beast.
คนที่สามเลี้ยงดูสัตว์ คู่ใจของเขา
The fourth marched not beside the first, yet like the second played a tribute.
คนที่สี่ไม่ได้ยืน อยู่ข้างคนแรก แต่เล่นดนตรี อ๋อ อันนี้ ถ้างั้น อันนี้เป็นคนที่สี่
And thus they stood o'er their queen, who slept.
งั้นนี้เป็น หนึ่ง
Let's try it. Just gotta figure out the order.
โอเค
Four statues, each like the other.
เรียงลำดับไม่ถูก ต้อง รูปปั้นทั้งสี่มีรูปลักษณะคล้ายกัน อันนี้หนึ่ง คนที่สองเล่นดนตรีอยู่ข้างคนแรก
Let's try it. Just gotta figure out the order.
สอง
Four statues.
เอาจุดดิ
Wait.
สอง
Something just happened.
มีบางอย่างเกิดขึ้นงั้นเรามาถูกทาง
Behind that ripple, a movement.
แล้ว ส่วนคนที่ อันนี้เป็นสาม
And thus they stood o'er their queen,
แล้วก็อัน นี้เป็นสี่
who slept beneath flickering stars.
นี่ถูกเป็นไงล่ะ
Four.
นี่คือสิ่งที่เจ้าตามหาเหรอ
Uh-huh.
ใช่
So what's it supposed to do?
แล้วมันใช้ทำอะไรอ่ะ
Hmm. I hope I'll be able to activate it.
จะเปิดใช้งานมันได้นะ
Let's leave this place, shall we?
เราไปจากที่นี่กันเถอะ ได้ตะเกียงแล้วเหรอ คิดว่าจะเป็นตะเกียงของพรซะอีก ตะเกียงอะไรวะกัดกวัดแกว่ง ภาพลวงตาจงหายไป เดี๋ยวมาโผล่ที่ไหนเนี่ย มีเรือด้วยปะ
Hit me sometime?
มาเยี่ยมข้าบ้างนะ โอ้ได้อยู่แล้ว
I'll stop by. You can be sure.
ข้าจะ ไปเยี่ยมเจ้าแน่ วางใจได้เลย
In that case, I shall be waiting.
ถ้าเช่นนั้นข้าจะรอนะ ไปเลย ตามไปด้วยดิ ตามไปด้วย อ้าว ส่วนผมแกรอแห่งวงเวียนใหญ่ก็ต้องขอเดินทางตามไปหาวันพีซก่อนแล้วกัน โย่เร่งความเร็วได้ด้วยเหรอวะ โอ้โหโคตรแว้น มันจัด โอ้ ดิฟ ดิฟ